สวัสดีครับ b3b fishing ครับ วันนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่หมายธรรมชาติอีกหนึ่งหมายนะครับ เป็นหมายอ่างเก็บน้ำคลองยางนะครับ วันนี้ก็นัดน้องๆมาด้วยนะครับ อีกสักอีกสองคนนะครับกำลังติดตามมานะครับ กำลังตามมา ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวเช้านี้แล้ววันนี้เราก็จะมาตกหลิวกันนะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ เพราะเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับหมายนี้นะครับ อ่างเก็บน้ำคลองยางจังหวัดปราจีนบุรีครับ โอเคครับ ปลาอะไรครับ มาแล้วครับตัวแรกนะครับ ปลาอะไรครับ กระแหกระแหกระแห โอ้กระแหใสสวยเลยนะครับ ฝ่ามือเลยนะ อ๋อไม่ซูมล่ะ นะครับ ไปไหนแล้วล่ะ ฝูงลูกชะโด และคุณแม่ <laughs> ฝูงลูกชะโดและคุณแม่นะครับตอนนี้ สบายแฮ ผ่านหน้าบ้านเราไปแล้ว มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ผ่านหน้าบ้านเราไปแล้ว มาแล้ว วิวสวยมากเลย เสียดาย ไม่ได้ปลา วิวสวยว่ะ เราต้องย้ายหมายนะครับตอนนี้ หมายนี้น่าจะไม่ได้ตัวแล้วครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ตาย
บ่ายโมง
บ่ายโมงสี่สิบ เดี๋ยวเราก็ ลองไปหมายอื่นอีกหมายนึงนะครับหมายใกล้ๆนี้ นะครับฝากติดตามนะครับ หมายนี้เราไม่ได้แล้วเพราะว่าฝูงชะโดเข้ากวนนะครับ ต้องยอมครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวตามกันต่อ เก็บของอะไรวะเก็บของนะครับ หมายสวยจังเลยฟ้าก็สวย ฟ้าสวยมากเลยวันนี้โอ้โห ดูสิ ไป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  เก็บของครับเก็บของครับตอนนี้น้องๆเก็บของกันอยู่ฮะ เราจะไปมุ่งหน้าไปที่ อ่างอะไรวะ เอออ่างนาหินลาดใช่ลองเปลี่ยนหมายนะครับ ตายดับหน้าอีกแล้ว จากจากฟังคำเขาเล่ามาเราก็ต้องตามไปครับพิสูจน์
มืออันใดหรือว่า
เออดิ หน่วยนาซา ว้าว โอ้สหรัฐ ติดตามกันต่อครับจะไม่จบครับคลิปนี้เราจะได้คลิปหรือเปล่า <laughs> ติดตามกันต่อ หมายที่จะเข้าไปนี้นะครับเมื่อ สมัยเมื่อ เจ็ดแปดปีหรือสิบปีที่แล้วนะครับผมเคยเข้ามาตก เคยพาลูกสาว คนโตสมัยที่ยังเล็กๆอยู่นะครับขับมอเตอร์ไซค์มากับแฟนแล้วก็เคยเข้ามาตกกันนะครับหมายนี้ อ่างเก็บน้ำนาหินลาดนะครับ เมื่อก่อนนี้ ปลาตะเพียนขาวเยอะมากครับตอนนั้น ยังตกหลิวไม่เป็นนะครับยัง ยังไม่มีความรู้เรื่องการตกหลิวเท่าไหร่ตกปลาใหม่ๆนะครับ เอาเบ็ดฝรั่งมาตก แต่วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับมีเวลาก็เลย ย้ายจากหมายคลองยางนะครับมาที่อ่างนาหินลาดต่อนะครับถือว่า ได้กลับมา สู่บ้านหลังเก่าที่เคยมาเยี่ยมเยือนนะครับ ลองดูนะครับว่าเราจะ วันนี้จะได้คลิปนี้จะได้ปลากันหรือเปล่านะครับแต่ก็โอเคแล้วครับสำหรับที่นี้ที่ได้มาที่ที่เดิมนะครับ โอเคครับไงฝากติดตามต่อได้ครับ เฮ้ยซ้ายหรือขวาวะ ซ้ายสิ ซ้ายหรือขวาวะ ซ้ายหรือขวาวะ เอาแล้วผิดทาง จำทางไม่ได้ครับเดี๋ยวก่อน ทางถอยหลังกลับก่อน หมายก็จะเป็นหุบเป็นอ่างเก็บน้ำอยู่ในหุบเลยครับ ติดกับตีนเขาใหญ่เป็นพื้นที่ตีนเขาใหญ่ โอ้ใช่ครับนี่ ทางลูกรังลงไป ไปอีกไปสุดทางเลย น้องแจ็คก็ไม่ค่อยไม่มั่นใจเพราะว่าทางมันกันดารเหลือเกิน ไม่น่าว่าจะมาใช่หรือเปล่า ทางนี้เหมือนลวงมาฆ่า ทางครับ ไม่มีรถยนต์ลอยรถวิ่งเลยนะ ต้อง คนที่รู้จริงๆคนที่รู้จริงๆบอกเลย ดูดิช่อง อืม รถน้องผมเป็นรอยหมดแล้วมั้ง จริงๆแล้วมันต้องผมมาครั้งนั้นครั้งสมัยนั้นเอามอเตอร์ไซค์มานะเพราะว่า ตอนนั้นยังไม่มีรถยนต์เลย มีแต่แค่มอเตอร์ไซค์นะครับ ใช้ในการเดินทาง ถึงแล้วครับถึงแล้ว นี่ครับถึงแล้วครับหมาย ที่แจ้งไว้ครับที่บอกนี่ครับ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้กลับมาอีกนะครับวันนี้ เอาละครับปลาได้ไม่ได้ก็ถือว่า ได้กลับมาเที่ยวบ้านเก่าครับ มาเยือนถิ่นเดิมอีกครั้งนะครับ รอบนี้ ฝากติดตามคลิปด้วยครับ บรรยากาศนะครับตอนนี้ เป็นอ่างไม่ใหญ่นะอ่างเล็กๆ เดี๋ยวเราลงมาลงมือกันนะครับว่าเราจะได้ปลาไหมวันนี้ หลังจากที่ ผิดหวังจาก อ่างที่แล้วนะครับได้มานิดหน่อยแล้วก็ปล่อยคืนไปแล้วนะครับ นี่เราก็มาตกเราก็ ไม่คิดว่ากะว่าจะเอากลับนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะได้มากได้น้อยถ้าได้มากก็ขอแบ่งไปกินหน่อยถ้าได้น้อยก็ปล่อยคืนครับ โอเค ถูกต้องครับเป็นบรรยากาศ ตัวแรกครับของหมายนี้นะครับ
ขอขอสวิงหน่อยครับ
นี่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  ปลานิลด้วยนะครับปลานิลอ่างนะครับปลานิลอ่าง ตัวแรกหลุดไปนะครับ
ต้นเอาสวิงมาให้หน่อย
ตัวแรกหลุดไปนะครับ ตามต่อนะว่าจะได้กี่ตัวนะ นะครับสวยงามครับสวยงาม
เพื่อนเพื่อนต่ายรีบมาเลยอ่ะ <laughs> ก็ลงน้ำเป็นขวัญกระชัง
ของช่างอีกแล้วนะครับ
ขวัญกระชัง
อ่างที่เราก็ปล่อยไปเดี๋ยวอ่างเดี๋ยวอ่างนี้เราได้น้อยเราก็ปล่อยเหมือนเดิม
ตัวเล็ก
เออ
ตัวแรกตัวแรกอะตัวแรกเลยอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะยอดรวมเท่าไหร่นะ
ยัดเป้ายัดเป้า
อืม
สะสมทรัพย์ก่อน
นะครับ ได้หนึ่งตัวครับหมายนี้ จากน้องแจ็คนะครับ มัน เราก็จะไปปล่อยท่านสู่คืนสู่ธรรมชาติกลับไปเหมือนเดิมนะฮะ
บ๊ายบาย
เพราะว่า
ดูตัวเลยดูตัวให้ได้เลยนะ อืม
ไปแล้วนะครับ
ไปแล้ว
นี่ครับหมายสวยมากครับแต่ว่า ความอุดมสมบูรณ์ของปลาน่าจะน้อย น้อยอยู่นะครับแล้วเราก็ไม่เคยอิ่มเข้ามาด้วยไม่ได้อ่อยไว้นะครับมาถึงก็ตกเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เก็บของกลับบ้านครับตอนนี้ เย็นมากแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ ลากันไปก่อนครับ อ่าฮะสมาชิกบ๊ายบายหน่อย เจอกันใหม่รอบหน้าครับไปไหนไปที่ไหนต่อเจอกันใหม่รอบหน้าครับหมายธรรมชาติครับ มีได้บ้างมีไม่ได้บ้างครับเป็นธรรมดาครับ โอเคครับสวัสดีครับ หมายนี้ก็ เป็นสิบปีนะครับไม่ได้เข้ามา โอเคครับ สวัสดีครับ b3b fishing ครับ
ว้าว I love you.